มดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็โปรไฟล์แล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันนะคะ
มาบอกมี แขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญด้วยนะ เขาได้ชื่อว่าอะไรคะ
ช่องไม่ค่อยมีคนดูนะครับผม
ซึ่งเราจะมาเล่นดาเอ้ยโหมด
ซอมบีซอมบีซอมบูสวัสดีชุกดีเรีย
ยากหรือง่ายหรือปกติ
ง่ายครับเอ้ยยากครับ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 
ยาก
ผมก็คือแบบคนดังครับ ไม่ค่อยมีคนดูครับ
คนนั้นก็มาแล้ว ผู้ติดตาม0แต่เราผู้ติดตาม54คน
คุณทุกคนครับ
ตอนแรกเรา16นะ แต่ตอนนี้เราทำคลิปไงเราก็เลยได้มา
ทุกคนครับ
มีแต่คลิป TikTok อะไม่ได้ทำคลิปจริง
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ไปกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีตังค์
ใช่ค่ะ เอ้ย จะมีตังค์ได้ไง
<laughs>
มันยังไม่ถึงหมื่นแสนล้านเลย
จักรวาลาล็อกตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ตุ่มน้อย
ร้อยโลก
เฮ้ย
เอาลูกซองระเบิดด
มีของระเบิดิดิน้อง
ทุกคนเรายังไม่เข้าเลยอ่ะโอ้นานนานนาน
มันแหลกเกินปุย มาแล้วมาแล้ว
กระหายเลือด
โอ้ยตก
เราเอากระหายเลือดที่มันเป็นเหลืองเหลืองมา กระหายเลือดได้อุ้ยเข้ามาเลยทุกคน
คุณระเบิดผมไปเลย
คุณ
ตายเหมือนนี่
ทุกคนยังจำรหัสนั้นเราได้ไหมรหัสไอ้นั้นอะอะไรวะเอ๊ะ
ผมตุยเย่คุณหนีเลยคุณหนีคุณหนีเลยอย่าสู้ผมตุยเย่
ทุกคนจำรหัสนั้นได้ไหมอะรหัสที่ AAT อะเราอะเล่นใช่ไหมแล้ว
เราโดนแบบ
เราไม่ได้โดนแบนนะเราลบเกมเพราะว่าเราอะไม่มีพื้นที่ ที่จะ
แล้วตอน
อัปเดต แล้วมันก็หายไปเลยตอนเราจะเข้าเฟซแล้วเราต้องใช้รหัสเต้า TN เต้าหมูของเราไง
เรามีหลายรหัสมาก
อ้า ฉันตายฉันจะตาย อย่าตายนะทุกคนตอนนี้ฉันใกล้ตายแล้ว ยิงยิงยิงปั๊มเงินปั๊มเงินอุ้ยอุ้ยไอพี่ อ้วนพี่อ้วน เราต้องเรียกว่าซอมบี้อ้วนอ้วนว่าพี่ เฮ้ยไม่ใช่
พี่อุ้ง
พี่อุ้ง
พี่อุ้งนะพี่อุ้ง
อุงเอิง
เอออุ้งเออ
อุงเอิงเอาใหญ่ เดี๋ยวฉันทำเองฉันก็หาเลือดเอง อร่อยไหมล่ะ
ตายเรื่อง
อันนั้นมันเลือดไม่ใช่กระหาย
อร่อย หายไปเลยไม่เคยวนคืนมา
นี่ไง เราซื้ออะไรดี
กับการเวลา
ซื้ออะไรดี ไม่ต้องซื้อหรอกเก็บตังค์เนาะ
ไม่ต้องซื้อ
เก็บตังค์ อุ้ยนานสองอย่างเลย
เลือดผมเหลือน้อยมากๆลวดซองลวดซอง
เอาฟื้นฟูต่อเนื่อง ฟื้นฟูต่อเนื่องไปเลย
ลวด
จัดไป
ซอง เดี๋ยวสุ่มก่อน ไว้ตั้งบน
ทุกคนเรารีวิวนี้ด้วยนะเสื้อนี่นะมาจากเรโยลักกี้
รอย่อรอย่อรอย่อ
รอโยลักกี้เราสุ่มได้นะซึ่งอันนี้ มันแรมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่เคยสุ่มได้เลยรหัสนั้น แต่รหัสนี้สุ่มได้รู้สึกว่ามันน่าจะรหัสแรเฮ้ยเหลือ2คนแล้วอย่าตายพี่พิม
ผมไม่ได้ชื่อช่องผมชื่อช่องผมชื่อไม่ค่อยมีคนดูครับ คุณต้องเรียกชื่อช่องผมครับ
ไม่เอา คุณงั้นคุณต้องเรียกชื่อช่องผมด้วย
มันยาวครับ
ที่คุณยังยาวเลยผมยังไม่เรียกเลย
ไม่มีคนดูก็ได้ชื่อผมแล้วแต่คุณจะเรียก
ส่วน หนู ส่วนหนูใช่ไหม มัตตนอยก็ได้ ตามจริงเรียกว่าน้อยนะ จะตาย อู้พี่ทีมดูฝูงซอมบี้หนูดิ
โอ้คุณผมบอกแล้วไงว่าเรียกว่าอะไร
ไม่ค่อยมีคนดู
หรือไม่ค่อย หรือไม่มีคนดูก็ได้
ไม่มีคนดูช่วยฉันด้วยฉันเจอฝูงซอมบี้โคตรเยอะเลยโอ้ my god
ชื่อช่องของผมเนี่ย
มันอยู่แต่ของเราว่ะช่วยหน่อยดิเอ้ยไม่ต้องช่วยแล้วฉันใช้มีดเอง
ชื่อช่องของผมชื่อว่า คนดูครับ
เอ้ยตอนนี้4 นาทีแล้วเนาะเราจะทำคลิปประมาณ10 นาทีกว่าๆ เพราะว่า พื้นที่เราไม่มีนะพื้นที่เราน้อย
อุ้ยเซอร์ไพรส์
เอาเป็น
เอาเซอร์ไพรส์ดีกว่า
รัวลูกซองไปเลยทุกคนเนี่ยมี7แล้ว หรือว่ามี7ตั้งนานแล้ววะเดี๋ยวก็ไม่รู้นะ
แต่งงานกับผมได้เปล่า
คุณเป็นเจ้าสาวแล้วผมจะเป็นเจ้าบ่าวเอ้ยอันนี้ยากนะเราเคยผ่านแม่เคยผ่านมาได้นะหมดยาก
ผมเคยเล่นคนเดียวแล้วผมผ่าน
ไปหาเลือดไปหาเลือดอุ้ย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 พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วนอย่าทำผม ไอ้บอสโบ มันวิ่งแล้วฉันจะตายแล้ว
โฆษณามา โฆษณามาน้องสาว
พี่บ่าวตายอ่ะพี่บ่าว
พี่บ้าพี่บ้าไม่บ้าอย่างนี้
อุ้ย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 มีคน
นี่นี่นี่ นี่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 อย่างเดียวหนีอย่างเดียว
หนีแล้ว โอ้แล้วมันจะยัด
ผมเกิดแล้ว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 
ช่วยด้วยตายเลย อุ้ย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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหนูฟ้า
ผมวางป้อมแล้วครับ
หนูมาหาช่วยด้วย ตายเลือดเพื่อนไม่ช่วยแล้วนะอยู่ใกล้ๆแท้ๆไอ้เพื่อนทรยศ ตายเฮ้ยเหลือ2 คนแล้ว ไม่ค่อยมีคนดู เฮ้ยตายนั่นน่ะเอ้ยเพื่อนหนีเพื่อนมีคนจะเกิดแล้วเพื่อน
โฆษณามา กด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 
ตาย ตาย เกิดแล้วเย้
กด
หนูจะเกิดแล้ว มาช่วยแล้วพระเอกเอ้ยนางเอกมาช่วยแล้ว
ลูกผู้ชาย
ชื่อไก่ทอง
ข้าจะขอเป็นผู้ชาย
เจ้าโอ้ยกระสุนหมดขอไปเติมกระสุน
ผมเหลือตังค์พันเดียว
หนูเหลือตังค์พันเดียวเหมือนกัน เอาแต่ไม่ทันอ่ะ
ไม่ดันสีซุปเปอร์เลเตอร์ เสริมระเบิด
เสริมกระสุนลูกซอง
ผมได้กระสุนเอ้ยตอนนี้ผมต้องแลก MP5
มันต้องอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเราต้องจัดการข้างบน
ผมไม่มีตังค์ซื้อ MP5 ไง
เราต้องจัดการข้างบนก่อนนะถ้าไม่จัดการมันก็จะเกิดมาใหม่ ต้องจัดการให้หมดเลยนะไม่งั้นมันจะจัดการมัน
มา แล้วมาแล้ว
กูตาย
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ เอ้ยอย่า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  อย่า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 บีมเหลือคนเดียวแล้ว
วิ่งแล้วจ้า
คนไม่ค่อยดูเหลือคนเดียวแล้วจ้า ขอเรียกว่าทีม
ที่ผม
แต่เราไม่สนุกนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปเล่นกับกัน เอา ตาย เอาเลยเพื่อนเอาเลย พี่พีมพี่พีม ขอเรียกพี่พีมได้ไหม พี่มันละกิจหนีอ่ะ มันแบบมันไม่ใช่ ยิงตัวข้างบนก่อนไหมก่อนจะยิงตัวข้างล่างอ่ะ ตัวข้างบนไม่ เว้ยมันเกิดใหม่แล้วนะ ไม่นะมันเกิดมาใหม่ แล้วหนูก็จะตายแล้ว ตาย เหลือเพื่อนคนเดียวแล้ว เพื่อน นายหนีนายอยาก
หนีหนีหนี
เลือกพอเหลือคนเดียวเราต้องห้ามสู้ห้ามสู้เฮ้ย ถ้าสู้มันจะตาย เออกดทัน ทุกคนตอนนี้ครบครบแล้วนะครบตี้เลย สองเพื่อนสองเพื่อนอยู่สองเพื่อน
สองตัว
อยู่ตรงไหนอยู่บนข้างบนอยู่ข้างบน
อ๋อ ผมรู้ละ
อยู่ข้างบนไป
อยู่ตามริม
เอ้ยใช่ใช่ใช่ เพื่อนเจอเพื่อนเจอ เย้ทุกคนเราถึงด่าน6นะแต่ เพื่อนกลับตายเราบอกให้หนีหนีหนีเพื่อนก็ไม่หนี เพราะว่าเวลาเหลือคนเดียวมันต้อง ทุกคนรู้ไหมว่าเราแต่งตัวเป็นอะไร
เป็นคนไง
พี่พิมบอกไปสิ
เป็นคน
เป็นเสียจ้ะ
เสียชื่ออะไรชื่ออะไร
เสียเต้าหมู
เสียเต้าหู
ใช่ชื่อเสียเต้าหมู ทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้เราถึง100นะถ้าถึง100อ่ะเราจะทำคลิป
เราจะมาเล่นกับคุณดู
ใช่เราจะมาเล่นกับคุณเลยก็จะมาทำคลิปด้วยกันโอเคนะคะ ตอนนี้ซอมบี้มาเยอะแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้คันหลังขอเกาก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งมาขอเกาก่อนดิ โอ้โห อ๋อ
ตอนนี้ผมเล่นแบบซอมบี้เฮ้ย
ซอมบี้เฮ้ซอมบูเฮ้ซอมบี้เฮ้ถูกแล้วอะไร พี่พิมเก่งมาก บีมกระสุนหมดแล้ว
ระวังป้อมปืนแล้วนะป้อมปืน
บีมได้ป้อมปืนมาจากไหนทำไมหนูไม่ได้
มันจะมีคำว่าเซอร์ไพรส์อ่ะแล้วกดคำว่าเซอร์ไพรส์
หนูไม่มีคำว่าเซอร์ไพรส์
แต่ มันคือ skill เซอร์ไพรส์
หนูไม่รู้เพราะว่าหนูไม่ได้กดอ้าบอส
เจอคำว่าเซอร์ไพรส์
มาแล้วนักเชือดนักเชือดและเจอบอส
อุ้ยเฮ้ยเติมเลือด
เฮ้ยตามต่อไปเพื่อนทำแต่เฮ้ยเพื่อนเลยเลือดนิดเดียวเลยเอง
เด้อดงเด้อเพื่อน
Are you okay อ่ะ Are you okay ตัวปลอม
ตัวปลอม
พูด <laughs> ถึงใคร
เปิดกระหายเลือดไม่ไหวกระหายเลือด
ไม่มี ไม่มี หนูไม่มีอ่ะเซอร์ไพรส์อ่ะ ตามจริงมันมีบางครั้งที่หนูเคยออกนะ แต่หนูไม่รู้คืออะไรหนูก็เลยไม่กดกดเป็นเสริมยิงหัว เพราะว่าหนูเป็นคนยิงหัวไม่เป็น มาแล้ว
มาเพื่อน
อุ้ยทุกคนมาดูเอฟเฟกต์กัน โอ้ไม่ใช่10 นาทีกว่าๆแล้วตอนนี้10 นาทีจะครึ่งอยู่แล้วเนี่ย
ก็เกือบกว่า
มาแล้ว ทุกคนต้องไปกินข้าว
เราบอกว่า
ไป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  ตอนนี้ยิงมันไม่ได้นะ มันยิงได้ damage น้อยเราต้องยิงลูกกระจก
ยิงแต่หัวปืนยิงหัวได้ได้เดียว
ถ้ายิงใกล้ๆมันจะได้ damage เยอะนะลืมบอก
เออ
โอ้ย ตอนนี้ไม่ยังไม่ได้กินเลย อ้าวโดนแล้ว โดนแล้วหนูโดนแล้ว อ้าว ตาย
ก็คือ
หนูตุยเหย่แล้ว พี่บีมเพื่อนจะตาย พี่บีมด้วยเพื่อนตายเพื่อนจะเกิดแล้ว โอเคเลยสองคนแล้ว เอ้ยหนูเอ้าแล้วมันหนูจะเกินนั่นน่ะ
ผมมีกระหายเลือด
กระหายเลือดก็ดีสิผมก็มีนะกระหายเลือดสองตัวอ้าว
ตอนลืม
เบา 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 เบา
ชอบน้อง
เบา อ้าว เบา มีคนกลัว
แล้วเราคอยยิงหัวมันจะโดน
พี่บีมช่วยหนูด้วยหนูจะตาย
ปืนอีกแล้ว
หนูจะตาย
เฮ้ยเรื่อง เอ้ยหัวอุ๊บตุย
แพ้อีกแล้วเหรอ ทุกคนผมก็ไปกินข้าว เดี๋ยวเราไปจบกันใช่ไหม
เดี๋ยวไปจบกันที่กับหัวหน้าห้องหัวหน้าแคนครับหัวหน้าแคน
โอเคแต่หัวหน้าแคนอย่าเพิ่งกดก็ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปลงคลิปนะ ทุกคนฝากดูคลิปเราด้วยนะ เรา อุตส่าห์ทำนะ เราไม่ได้ทำมา5 เดือนแล้วใช่ไหมบางคลิปก็2
ใช่
เดือน เราไม่ได้ทำนานแค่ไหนดูเอาเองละกันเชิญหัวหน้าแคนมาเลย
เอ้ยหัวหน้า
แป๊บนึงนะหนูยังไม่เข้า
เอาไอหัวแคนมันตั้งปกตามผมนี่
มันตั้งปกตามโอ้ขี้ลอกขี้ก๊อปขี้ก๊อปโอ้โอ้ขี้
คุณก๊อปผมอะ
มันขี้ด้วย
คุณ เป็นไงครับ
เป็นไงครับสวย สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ก็
ขอตัวนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย